แป๊ว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม สวัสดีเด้อสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า มื้อนี้ครับผมมีโอกาส อ่า ไปทำงาน อยู่ฝั่ง อยุธยาด้วยครับพี่น้องนะฮะ ฝั่งอยุธยาฝั่งอ่า ออกไปทาง ทางสุพรรณพุ่นละครับทางลาดบัวหลวงนะครับผมนะฮะมีโอกาสได้ ไปฝั่งทั้งพุ่นนะครับผม นะก็เลย ได้แวะ เป็นร้านของฝากนะครับพี่น้อง แวะ ซื้อไอ โรตีสายไหมนะครับ เป็นโรตีสายไหมนะพี่น้อง ได้มาสามห่อ เนี่ยได้มาสามห่อ นะครับ อ่าเดี๋ยวนะ เขาเจ้าขายเขาเขาเจ้าขาย สุดอร่อยไหมพี่น้องเนี่ย เป็น อย่างก็สายไหมยุทธยานะครับผม เนี่ยนะครับ มื้อนี้เอามาซิมกันเอามาซิมก่อน ซื้อมาซิมก่อนนะครับ ชุดหนึ่งนี่คือเนี่ยครับ สามถุงนะครับ เขาเจ้าเอิญเอ้ยโบแมน ชุดหนึ่งก็คือถุงหนึ่งกับไอ้ กับแผ่นนี่ ถุงหนึ่งอย่างละถุง เพิ่นขายเท่าไหร่นะชุดละสี่สิบบาทนะครับ สามชุดหนึ่งร้อยบาทเราก็เลยจัดมาซิมเบิ่งจากสามชุดเด้อพี่น้อง นะครับผม นะเดี๋ยวคัน โอเคนะครับ ก็สิบอกต่อร้านนี้นะครับ จะเห็นคนสื่อลายเลยร้านนี้ นี่เห็นคนสื่อลายนะครับผม มาครับพี่น้องครับ มาเนี่ยเอา สิใส่ละ ไปเฟิร์น
สวัสดีค่ะ มาเด้
จ้ามา
อกินโรตี
มาพอถือไปให้ อ่ะ
จัดสวยปะ
อ่า อ่า
อ่า
อุ้ย
เด็ดก็เขาหลุด
มาครับพี่น้องครับ เรามาลองเลยเนี่ย ของฝาก จากอยุธยา
ใช่ปะ
อืมหอมแป้ง
เคยกินแต่กี้เนาะแต่น้อยๆเนาะหยอดเหรียญน่ะแหม
อืม
หยอดเหรียญโอ้ย
ปัน
ลุ้นว่าซั่น
เคยหยอดป่ะพี่น้อง
ปั่นเหรียญลุ้นว่าซั่นว่าสิได้จักอัน ได้ยี่สิบอันนี่ดีใจว่าซั่นว่ามามาแม่พันนี่เบิ่ง นี่
ได้เงินไปห้าบาท หยอดไปแล้ว <laughs> สองสามเหรียญนะสองบาท สองบาทเอาไว้ซื้อส้มบักหุ่งยามยามเที่ยง
ว่าเป็นโลหยอดลุ้นว่ายามได้สองอันนี่โอ้ยเสียใจคัก
อืม อืมแบบ
สมัยนี้บ่น่ามีแล้ว
อืม อืม เว้าเรื่องอื่นพี่น้องกิน
ว่าเบิ่ง ว่าเบิ่งอ่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว จ้าเลย อ่ะจุ๊บพ่อน่ะ อืม อืมอ่ะจุ๊บพ่อน่ะเนาะ
เดี๋ยวสิเปลี่ยนเนี่ยฮะ
มา อืมอืม อ่ะ
แบบ
อืม
ใส่ใส่หลายๆเลย
อืม อืมหอมแป้งครับ แซ่บแซ่บ จัดจัด อันไหนหรอ อืม โอ้ย อ่ะเทเต้าก่อนเนี่ย อ่ะเปิดพี่น้องกินเด้อ
มาเด้อเอิ่นทีละมาเด้อเออโชว์โชว์เลย
เอิญ เรียกลุงเรียกป้ากินเร็วเร็วเร็ว
มาเด้อจ้า
อืม โอ้ยคนดื้อ
ปีนเข้าไปโหนปีน
อืม โอ้ยมาครับพี่น้องครับ
โอ้ยตัวนี้ ตัวนี้ใส่นะเด้อนี่ตัวสุดท้ายนี่
ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ
สายไหมใส่ทะลัก
อืม
นี่สิเพิ่มใส่ให้อีก
ของฝากจากอยุธยา
ปวดมันโซ่ มันโซ่ อ่า เฮ็ดคือแท้นะ
เออ อืม
เขาบ่กินดอกเขากินยาก บ่แม่นคนสิถูกไผตั๋วง่ายๆเด้
อืม
แซ่บบ่
อืมครับ
หอม
อืม บ่บ่หวานไม่หวานมากนะ
อันนี้รสหยังบ่สีนี่อันนี้ใบเตย
อืม
เอามา
อืม
เอามา
อืม เอาครับพี่น้องซ้ำนี้ซะก่อนครับผมนะครับมามากินของฝากมาซิมของฝากแล้ว
เบิ่งเขา เบิ่งเขาผุน
โอ้
แบก เขากวนเลย
พามาซิมของฝากพี่น้องนะครับ
ปวดโซ่
เป็นของฝากจากอยุธยานะครับผมซึ่งเดี๋ยวเฮาเฮาจัดมาซิมนะครับเดี๋ยวคัน แซ่บอยู่ครับร้านนี้แซ่บอยู่นะครับผม โอเคขอบคุณหลายๆครับที่แวะกลับมาเบิ่งนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยเด้อสวัสดีครับไปบนตัวจานเลยลูก จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
บ๊ายบายด้วย
โอ้ย
มาจุ๊บจุ๊บบ้าง จุ๊บจุ๊บบ้างจุ๊บจุ๊บ
อืม